องเสียงปี่เสียงแตร
ถือว่าคู่เอกของของวันนี้ครับ กำลังจะเริ่มยกแรก
สุดยอดมากครับบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
โอ้โห
ยี่สิบสี่ ตุลาคมเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ รอบรองชนะเลิศ เหมือนเดิมครับช่องสามจะถ่ายทอดให้ชมเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมแฟนๆกากบาทไว้ในปฏิทินได้เลยนี่บรรยากาศแฟนๆทั้งรอบๆสนามครับนี่ครับคุณสัน พิรมภักดีครับถอดมงคลให้กับทางด้านบัวขาวปอประมุข กำนันประมุขโรจนตันก็ลุ้นอยู่ที่แปดริ้วครับตอนนี้ มีอาการปวดหลังนิดหน่อยครับภาวนาให้หายวันหายคืนครับท่านกำนันประมุข นี่ครับแฟนคลับจากญี่ปุ่นนะครับขึ้นมามอบดอกไม้บินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยครับ โอ้โหเราอิจฉาเลยครับแมทธิวอิจฉาเลยครับนี่สาวจากญี่ปุ่นนะครับบินตรงมาเลยครับ
ฝั่งนี้ไม่มีบ้างนะ
อ่า อ่าครับลุ้นบนเวทีครับจะเป็นหนังสั้นหรือหนังยาวครับ
เริ่มไปแล้วครับ
จะสู้กันครบสามยกหรือเปล่า มาเบลจากแคเมรูนจะให้คำตอบ ดำจากแคเมรูนกับดำในเมืองไทยครับอันไหนจะเนียบกว่ากันครับ อย่าประมาทนะครับแมทธิว ประมาทไม่ได้ครับหมัดมวยสามยก หมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้แบบครบเครื่องนะครับ โอ้ยแข็งแรงมากครับมาเบล ยกเขาอ่ายก ทางด้านบัวขาวจะทุ่มเทเลยครับ ดูสีหน้าแววตานี่เราดูไม่ออกครับว่ามาเบลกลัวหรือไม่กลัวนะครับ เพราะว่าผิวนี่ผิวหมึกจริงๆครับโดนซ้ายหน้าเข้าไป ประภัยประเทศครับผู้ชี้ขาด
ยังไม่ออกอาวุธนะครับบัวขาว
แม่วางแข้งซ้ายไม่โดนนี่แฟนๆเฮครับยังไม่โดนครับซ้ายหน้าสาดเข้าไป
ดูเชิงดูเชิง
เช็คสิบสองพี่น้องนั้นเช็คบินยกแรกสบายๆครับ บัวขาวจะเป็นอย่างไรซ้ายยาวๆ ไม่ประมาทครับบัวขาวค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆครับ โดนหมัดของมาเบลหนึ่งสอง จุ้ยเข่าลอยครับแทงลูกนี้เต็มๆครับ มีซ้ายถีบนำเข้าไปเรื่อยๆครับ มาเบลเคาะโอ้โหโดนโดนแข้งซ้ายแล้วครับ เครื่องเริ่มจะติดครับบัวขาวเองก็พยายามจะ เอาใจแฟนๆในสังเวียนเหมือนกันครับดูครับ ยกแรกอาจจะกดดันหน่อยครับทางด้านบัวขาวครับแมทธิว โอ้ยเกียร์
ลูกนี้สวยครับ
กลิ้งล้มหงายครับม้วนหลังเลยครับมาเบล
ตัวใหญ่นี่ล้มแรงครับ อาจจะจุกได้
นี่ครับลูกถีบ
คงทีไปเรื่อยๆครับ
บัวขาวถีบนำไปก่อนครับ
แต่นี่สับ
ถีบหน้าท้องถีบท้องน้อยนี่ครับทำลายจังหวะนะครับโดนเยอะๆนี่จุกเสียดได้นะครับ โอ้ยโดนหมัดเหมือนกันครับบัวขาวเอาละครับ อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทครับเพราะเขาใหญ่ๆธรรมชาตินะครับ เรานี่ปล่อยน้ำหนักขึ้นไปนะครับ เอาละครับหมดยกแรกพักสักครู่ครับ
ร่วมบอกความเป็นไทยโดย Top King บริษัทผลิตภัณฑ์ สาม เค จำกัด
ภาพช้าดูกันก่อนนะครับยกแรก โอ้โหต้องบอกว่าบีบหัวใจแฟนๆพอสมควรครับบัวขาวนี่โดนไปเหมือนกันครับ นี่ครับลูกนี้นี่ม้วนหลังเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูจังหวะแทงเข่าของบัวขาวครับ นี่ครับบรรยากาศของกองเชียร์มีทุกเพศทุกวัยครับ ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของวงการมวยครับแมทธิว
ครับผมคาดว่าในยกสองน่าจะเห็นบัวขาวออกอาวุธมากกว่านี้ครับ น่าจะมีเริ่มออกหมัดออกศอกบ้างครับ แล้วก็สาดแข้งที่ขึ้นชื่อของเขาครับ
เอาครับมาลุ้นกันต่อยกที่สองนะครับ
และนี่แหละครับ
มาเบลเองก็เหมือนจะมีอาการเชิญชวนแล้วครับมีอาการเชิญชวนครับให้บัวขาวเข้ามาแลกเลยครับนี่ครับซ้ายหน้า
ชวนปะทะครับ ชวนเตะ มาเบลบอกว่าพร้อม
มาเลยครับ มาตามคำเชิญครับ
ศอก
อย่าไปล้อเล่นนะครับบัวขาว เพราะว่าเรานั้นปล่อยน้ำหนักขึ้นไปครับ โอ้โหมาเบลนี่กล้านะครับกล้าปักหลักแรกเลยครับโดนซ้ายหน้าอีกแล้ว เป็นลูกทีเด็ดของบัวขาวครับแข้งซ้ายหน้า แต่ว่ามาเบลโดนแล้วไม่สะเทือนนะครับตัวเขาใหญ่มาก บัวขาวก็ชกแบบละเอียดโอ้ยจะเตะเข่าลอยครับโดนเตะกวาด
ลายจังหวะดีครับ
หล่นลงไปครับ
นี่นะครับสาดแข้งซ้ายไป
บัวขาวเองก็เชิญชวนแล้วนะครับแลกกันแล้วครับชวนแลกแล้วครับ ขวาอีกทีหนึ่ง เอาแบบเนื้อเนื้อเลยครับไม่มีสารเจือปนอย่างอื่นมาปนเจือเลยนะครับ โอ้ยโดนหมัดครับบัวขาว ลงล่างหน้าขาครับ ฟันไปที่หน้าขาครับ ยังไม่สะดุ้งครับมาเบลซ้ายอีกดอกหนึ่ง กรรมการ ประภัยประเทศก็เร่งเลยครับให้เอาออกอาวุธกันเยอะๆ โอ้ต้องชมมาเบลครับจากคาเมรูนนิ่งมากครับโดนทีบล้มโอ้โหหัวทิ่มเลยครับ แต่ว่าลุกขึ้นมายิ้มฟันสีขาวครับแมทธิว
บอกว่าสบาย
โอ้โหซ้าย จิ้มขวาโดนเต็มๆครับโดนศอกโดนซ้ายอีก
เอาจบ ยุบหรือเปล่า
ใส่แล้วครับบัวขาวใส่ทุกอย่างที่มีแล้วครับ
ต้องรีบกอดครับสำหรับมาเบล
มาทุกอย่างแล้วครับ ของฝากจากสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ครับ หมัดเท้าเข่าศอก แล้วยังไม่ประมาทนะครับบัวขาวค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับนวดด้วยแข้ง เข่าลอยเตะกวาดล่างอีกทีหนึ่ง แม่ชักจะก้นหนักแล้วครับมาเบล
จะลอยเมื่อไหร่นี่โดนกวาดทุกที
ซ้ายยาวๆจิ้มท้องแทงขวาโอ้โหแฟนๆตะโกนโอ้โหโอ้โหด้านหลังนี่แหละครับ นี่ครับสุดยอดของมวยไทยครับ ศิลปะการต่อสู้หมายเลขหนึ่งของโลกนะครับ สองมือเปล่าสองเท้าเปล่าครับภาพภาคภูมิใจของคนไทย เป็นสมบัติโลกไปแล้วครับไม่ใช่ของคนไทยคนเดียวแล้วครับนาทีนี้ ซ้ายอีกทีหนึ่งจิ้มขวาเข้าไปโดนเต็มๆกับมาเบลโดนศอก โอ้โหยังดื้ออยู่นะครับยังไม่ยอมง่ายๆครับ
ศอกสั้นเข้าบ้องหูพอดีเลย
หมดยกที่
ร่วมบอกความเป็นไทยโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด
นี่เป็นภาพช้ามุมสูงของทีมงานไทยทีวีสีช่องสามนะครับ ปลายยกนั้นบัวขาวเล่นเอาทางด้านมาเบลนี่ กกหูด้านซ้ายนี่ฉีกไปแล้วนะครับนี่ครับลูกนี้ถีบหงายท้องโอ้โห นี่สีภรรยาของพี่นพพรวาทินครับอยู่กับแมทธิวนะครับแมทธิวเป็นไงฮะ
สะใจครับ โอ้
ผ่านไปสองยก
บรรยากาศดีมากๆครับที่สนามมวยแห่งนี้นะครับ
ครับ
คนไทยนี่เอาใจเชียร์บัวขาวกันเต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็ในยกสามนี่
ครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดของการต่อสู้จริงๆแล้วบัวขาวเองก็ไม่ประมาทนะครับ
ครับ
ระหว่างที่พักยกแฟนๆก็ยืนตะโกนบัวขาวบัวขาวบัวขาวให้กำลังใจโดยตลอดครับยกที่สามครับ
โอ้ ใครไม่ขนลุกไม่ใช่คนไทยครับที่นี่ ดูลีลาในยกสามครับสาดแข้งซ้ายไป
ต้องบอกว่าเขาใหญ่แบบใหญ่ธรรมชาตินะครับน้ำหนักตัวแบบธรรมชาติเรานั้นกินขึ้นไปเบ่งขึ้นไปสู้กับเขานะครับ
ครับ อาจจะอืดลงนิดนึงแต่ว่าด้วยฝีมือชั้นเชิงนี่ ไม่มีปัญหาครับ
ครับ ถ้าน้ำหนักตัวเท่าๆกันนั้นยอมรับว่าสู้บัวขาวยากนะครับแล้วเชื่อเหลือเกินว่าไม่สามารถยืนต่อกรจนครบสามยกได้ครับ
ครับ
แต่ว่าต้องชื่นชมมาเบลครับนี่ครับสู้ทุกเม็ดนะครับ นี่ครับโดนซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหบัวขาวเตะแบบเนื้อๆแล้วครับ
นี่แหละครับ
กวาดล่างลงไป เทกระจาดเททิ้งเลยครับ คุณปุ๊กหรือว่าธีรพัฒน์ครับลูกชายของกำนันประมุขบอกให้ลุยแล้วนะครับ บัวขาวก็พยายามจะเอาใจนะครับแต่ว่าครึ่งปากครึ่งจมูกก็โดนหมัดเหมือนกัน จิ้มขวา ตีไม่ได้ครับมาเบล ล็อกแขนไล่แขนเอาไว้กดเอาไว้ครับมาเบล โอ้โห จิ้มตรงนี้เมาเลยครับกรรมการต้องนับครับโดนเต็มๆครับมาเบล โดนหมัดขวาล้วนๆครับโอ้โหแฟนๆสะใจมากครับแมทธิว
ขวาก็เข้าคางนี่โอ้โหน่ากลัวมากครับ นับแปดไปเรียบร้อย
มาแล้วบัวขาว
กระโดดถีบต่อไป
เร่งเลยครับวิ่งเข้าใส่เลยครับจะขยี้ให้อยู่ครับ
ต้องกอดอย่างเดียวครับ
นี่ครับประกาศศักดาครับบัวขาวทุกครั้งที่ก่อนขึ้นเวทีเขาจะมาพูดคุยกับเรานะครับบอกว่าเต็มที่ทุกครั้งครับไม่ประมาทที่รักคนแผ่นดิน มาเบลก็ฉลาดครับล็อกเอาไว้ครับ ไม่ยอมให้พ่ายน็อกง่ายๆเหมือนกันครับมาเบล ขยับแล้วซ้ายบัวขาวจิ้มขวา โอ้โหใส่เต็มๆแล้วครับ จัดหนักครับมีอะไรใส่ทุกอย่างครับ นี่ครับความยิ่งใหญ่ของมวยไทยประกาศศักดาให้ชาวโลกได้รู้ครับ ในรูปแบบของไทยไฟครับ คนไทยทำคนไทยจัดครับ ไปก้องโลกแล้วครับหนีออกหรือเปล่ามาเบลหนีไม่ออกครับอยู่มุมอับครับ โดนอีกชุดหนึ่งครับ แม่บัวขาวจะขยี้ครับอยู่ไม่อยู่ครับ อยู่ตรงมุมอับพอดีโดนศอกโดนเข่าโดนเข่าครับมาเบล ลากล้มลงไป เป็น การประกาศให้ชาวโลกเขารู้ครับว่ามวยไทยนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับแมทธิว
บัวขาวกลับมาอยู่ในประเทศไทยครับ
แปดปีที่ห่างหายไปจากเมืองไทยครับนี่ครับเทล้มลงไป โอ้โห โดนเยอะครับมาเบลแต่ต้องชื่นชมครับวิญญาณนักสู้ครับ ยืนจนครบสามยกครับยืนจนครบสามยกครับ แฟนๆปรบมือให้เลยครับ ทั้งบัวขาวแล้วก็มาเบลครับจากแคเมรูน
ครับบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมในหอประชุมธรรมศาสตร์รังสิตแห่งนี้นะครับหยุดหายใจกันทุกคนเลยนะครับขอเสียงคนรักมวยไทยหน่อยลูก ดุเด็ดเผ็ดมันทุกวินาทีครับบอกได้เลยเป็นการต่อยที่สมศักดิ์ศรีแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของมวยไทยครับตอนนี้เรากำลังจะรอผลนะครับมาแล้วฮะ และสำหรับผลการชกนะครับในรุ่นน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมนะเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ และผู้ชนะ ก็คือ The winner is ฝ่ายดำประเทศไทย บัวขาว ป.ประมุขครับ
ได้ชนะไปตามคาดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับจบสามยกนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับบัวขาว
ก็ต้องชื่นชมหัวใจความเป็นวิญญาณนักสู้ของแคเมรูนด้วยครับนี่ครับบัวขาวทุกครั้งที่ได้รับชัยชนะก็ยืนบนเชือกแล้วครับเล่นกับแฟนๆขอบคุณแฟนๆครับเป็นการขอบคุณ
ครับผม
แล้วก็ทุกครั้งก็จะเชิญพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับแล้วก็ธงประจำประเทศไทยครับ
นี่คือ
ขึ้นไปขอบคุณแฟนๆนะครับที่ช่วยกันเชียร์เขานะครับ
เขาคือซูเปอร์สตาร์นะครับ
ไปดูไฮไลท์ภาพรวมอีกครั้งหนึ่งแมทธิวนี่ครับจิ้มขวาเข้าไปลูกนี้ คว่ำเลยครับทางด้านของมาเบลจากแคเมรูน
บัวขาวนี่ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการมวยไทยที่แท้จริงครับ ชาวไทยชาวโลกรู้จักทุกคนครับคนนี้
เขายิ่งใหญ่มากนะครับในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทย
ด้วยความ พยายามความสามารถ นะครับทำให้เขาเป็นนักมวยที่ค่าตัวแพงที่สุดในปัจจุบันนี้
นี่โดนเข่าลอยเหมือนกันครับมาเบลกระโดดสลับตีเข่านะครับ ขออนุญาตพักกันอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวมาตามชมคู่ต่อไป เสียง